เราสามารถเอากลไกในการสังเคราะห์แสงของพืช มันทำเป็นไฟฟ้าให้เราได้ใช้งานแล้วปรบมือ ปรบมือ โอ้โห สุดยอดอะเมื่อเรากล่าวถึง battery เชื่อว่าสิ่งที่หลาย ๆ คนจะนึกขึ้นมาอย่างแรก ๆ ก็คงไม่พ้น battery ลิเธียมไอออนซึ่งมักใช้งานในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์สารพัดรูปแบบในปัจจุบันอ่าแต่ล่าสุดนี้เองนะครับ ทีมนักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ที่เพิ่งจะประสบความสำเร็จในการสร้าง battery แบบใหม่ ที่ใช้พืชอย่างสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงิน เป็นแกนหลัก แล้วมันยังสามารถให้พลังงานคอมพิวเตอร์โปรเซสเซอร์ในการทดลองได้นานถึงครึ่งปี ทั้งๆที่มีขนาดแค่พอๆกับถ่าน Double A และทำได้ง่ายเนื่องจากวัสดุราคาไม่แพง แต่แม้การทำงานของมันจะยังไม่ชัดเจนนัก battery จากสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงิน ก็ถือว่าเป็นอีกผลงานที่น่าจับตามอง และหากโชคดีมันก็อาจจะถูกพัฒนาจนสามารถนำไปสู่การจ่ายพลังงานให้กับอุปกรณ์ขนาดเล็ก โดยเฉพาะในพื้นที่ห่างไกลต่อไปในอนาคตเลย เราสามารถแปลไฟฟ้ามาจากการสังเคราะห์แสงของพืชที่เป็นสีเขียวได้ เขียวมาเป็นไฟฟ้าสุดยอดมากครับ นี่อัพซิลที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แล้วติดตามเราได้ในสัปดาห์หน้าครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย